สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องบ้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเล่าเรื่องพอสังเขปนะครับ ในสไตล์ของ สมปองรีวิวบ้านนะครับ เมื่อช่องเก่าเราไม่เป็นไรครับผมเราทำมา10 กว่าปีแล้วแหละครับ ก็ถูกแฮกไปเรียบร้อยนะครับไม่สามารถเอาคืนได้ เมื่อก่อนเราก็ไม่มีช่องอยู่แล้วครับเริ่มทำใหม่ได้ครับไม่เป็นไรครับผม มันหายไปแล้วก็สร้างใหม่ได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมบ้านสวยๆนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในสไตล์ของ Contemporary นะครับมีด้วยกัน นะ3ห้องนอนนะครับแล้วก็2ห้องน้ำ1ระเบียง นะครับแล้วก็1ห้องครัวนะครับผม ท่านใดที่จะสร้างบ้านนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ควรมีที่ดินนะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างเนี่ยครับประมาณ15เมตรได้นะครับผมแล้วก็ลึกเข้าไปข้างในนะครับ16เมตรด้วยกันนะครับ ค่าก่อสร้างราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะครับ 1,600,000 บาทนะครับ ตอนที่เรานะครับมารีวิวบ้านหลังนี้ด้วยกันนะครับผมเป็นช่วงโควิดนะฮะน่ากลัวมากเลยนะมีอพปรนะครับ ตรวจเข้มเลยนะครับตรวจเข้มเลยนะครับอพปรนะครับแล้วก็มีเด็กตัวเล็กๆนะครับเดินข้างถนนแล้วก็ใส่แมส ดูเหมือนในภาพยนตร์เลยนะครับก็ว่าได้นะครับแต่พอเราไปเจอบ้านหลังนี้นะครับ โอ้จากที่ความน่ากลัวนะครับมันก็กลับกลายเลือนหายไปนะครับเป็นสิ่งสวยงามทันทีนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านนี่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ มีการติดต่อสื่อสารการผ่านออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ด้วยความเชื่อมั่นนะครับ เชื่อถือแล้วก็เชื่อใจกันนะครับทำให้บ้านออกมาสวยงามมากนะครับ ซึ่งศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับมันก็จะมีการทำบ้านออกแบบบ้านตามใจผู้อยู่นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามข้อตกลงสัญญาที่เราได้ทำกันไว้นะครับ หากท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดนะครับ ก็ไปดูในช่องศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ เข้าไปชมได้เลยนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ มีคนเข้าชมแล้วประมาณ 140,000 คนนะครับ ผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ บ้านหลังนี้มีคนสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ สามารถติดต่อนะฮะได้เลยนะครับ 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ